เริ่มเล่นกันเลย
มาเล่นกันครับ มาเล่นกัน
วันนี้จะมีตัวละครโหดมาไหมเอ่ยอู้ โหดหนึ่งตัว ของเราตัวพิฆาตคือตัวนี้ครับนี่ตัวพิฆาต นี่ตัวพิฆาตครับ
พี่เข้าช้านิดนึง
วิ่งยิงยิงยิงโอ้ลืมเปลี่ยนปืนใช้
พี่พี่เข้าช้านิดนึง
sniper
พี่เข้าช้านิดนึงแป๊บนึง
เออเดี๋ยวเขาช้าหน่อย
เออเข้าช้านิดนึง
โอ้ยอะไรเนี่ยมันเข้ามาทำไม
รอพี่ก่อน
มีไม่ถึงสอง
มา
นี่หู เอาก็มีตัว
ฝั่งเรามีอะไร มีน้องจุนไหนน้องจุน
นี่ มีสองเนี่ย
คนไหน อ๋อนี่คนนี้เนี่ย
ลุยลุยกันเลยจะลืมเปลี่ยนปืน
ไปเล่น โอ้ยโทรศัพท์พี่ค้าง
จะต้องรับรับซ่อนหน่อยเพราะว่าจะลืมปิดโปร
เดี๋ยว
ไปไป
อุ้ยโทรศัพท์ค้างอีกแล้ว โทรศัพท์พี่ค้าง
เออน่ะ มันก็ นี่จะหน่อยเปิดตรงนี้ได้ไหม ค้างเลย โอ้ เจอปืนขอบคุณมาก เก็บมาเลย เก็บมาเลย
จริงโทรศัพท์พี่ค้างเนี่ย
โทรศัพท์จะไม่ได้ค้าง
ก็ค้างอีกแล้ว
มีเจอบ่าวบ่าวบ่าวเบอร์รี่ บ่าวตัวนี้ไม่ไม่โหดผมฆ่าได้
อุ้ย แตกแตกหนึ่งตัว
อุ้ย เบอร์รี่ ไม่ไม่ใช่
เฮ้ยเริ่มหายค้างแล้วคน
บ่าวตัวนี้โหด
เริ่มหายค้างแล้ว
โอ้
ยังมีกระตุกแน่นอน
ตุยเลยที่ที่อยู่ในกล่องศพนั้นอ่ะ มาได้ มันต้องอยู่ฝ่ายเดียวกันดิ แบบฆ่ากันนะ
โอ้ยฝั่งเดียวกันจะ
ใจไหม
โทรศัพท์แม่งไม่ดีเลยอะ
เบา เบา
โทรศัพท์ไม่ดีเลยเอา
โอ้ปืนดอกเบานี่
โทรศัพท์พี่ค้างอ่ะ
มากเลย เพื่อเด็ดได้เขาจะต้องเก่ง โอ้ กับการที่โดนยิง ภายใน ตอนนี้
เอาใหม่เมื่อกี้โทรศัพท์ค้าง
เรามีเอาบ๊อบบ๊อบเลยนะครับพี่ครับ
เรามีเอาจริงละ มาเรามีเอาจริงแล้ว
โอ้โหทำไมโดน sniper ไม่ช่วยอะไรเลยหรอ
อุ้ย
เมื่อกี้ sniper
จุนอยู่ไหนจุนอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังเนี่ยเพิ่งเกิดใหม่เนี่ย
ไหน นี่
นะ
อุ้ยหมาหมาระวังระวังระวัง ระวังหมา
มา
โอ้ คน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 
โอเค
อุ้ยค้างค้าง
ปืนมาเอาปืนมา ไม่เห็นจะดอกปืนเลย
ระวังระวัง
หน่อยตูดครับ
เดี๋ยวพี่จะยิง ฮะเองโดนหลอยอ่ะ
เออ นี่
รอบนี้เอาใหม่รอบนี้เอาใหม่
เราจะคงใช้สายมีดแล้วเนี่ย
มือพี่มันมันนิดนึง เดี๋ยวจะใช้อันนี้แล้วอัน
ใช้สายมีดแล้ว
อันนี้ปืนปืนอะไรนะ
สายปืนที่ช่วย ปัดยา
โดนปืนคิวอ่ะเออ
นี่คือเหตุผลของการที่คุณนั้นไม่ยอมเล่นเกม
ปาระเบิดมั่วๆเคยเห็นปะ
โดนหลอยตูด
ปาระเบิดมั่วๆ
จริงๆก็ดีกับการปาระเบิดมั่วๆนะมันคือมันรู้จุดไง
พี่พี่ยังไม่เห็น จะผ่าปะ นั่นไง
สตรอเบอรี่เนี่ยโอ้โห ตอนนี้ถึง ไม่
ว้า โดนหลอยอ่ะ
แก
ทีมเราเล่น
ที่ เราทำกัน ไป ถ้าจะ
นี่พี่อยู่หลัง
เป่าเผาทุกสิ่งทุกอย่าง เบอร์รี่จะเป็น
เกมจะแพ้
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเพื่อน เราจะเป่าเผาให้หมด เนี่ยพี่จะจะลืม
ค้างค้าง อุ้ย
จะลืมปิดปืนพี่ จริงจะต้องใช้ปืนอื่น
อย่าเพิ่งพูดสิ
โอเค
โทรศัพท์พี่ค้างเนี่ย โอ้ย
เสียงเพลง
โอ้ย โทรศัพท์ค้างจ้าเลย มั่วๆอ่ะ รู้รู้ว่าตอนนี้ยิงมั่วๆ ตั้งตรงไหนดีวะ
โอ้ไม่น่าหล่อยเลย
มันอีคิวเดียวเองโอ้แพ้บ่อยวะ
โอ้
แพ้ครับ
เฮ้ยหรือชนะวะ โอ้ เนี่ย เนี่ยจะเป็นที่เก็บ เลือกเก็บ
คลิปแล้วปิดคลิปแล้ว